คุณลี่
จ๋า
จะเลือกชุด
มึงว่า
ไอวินใส่ไม่ได้
อ๋อพี่ใส่ไม่ได้แล้วเหรอ
ไอวินใส่ไม่ได้แล้ว
โอ้อุตส่าห์มาจะรู้จักจะซื้อของให้ลูกไม่มีอะไรเลยว่ะ
นี่ คุณลี่ผมถามอย่างหนึ่งเด็ก
อะไร
คุณมาจตุจักรครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เอ่อน่าจะประมาณสักครั้งหนึ่งตอนที่โควิดระบาดแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่กล้ามาอีกเลย
ไม่มาแต่ตอนนี้เขาเปิดแล้วคุณลี่
เปิดแล้วเปิดแล้วมันเป็นมันเป็นความสบายแล้วถ้าเกิดใส่หน้ากากไปไหนก็ได้ตอนเนี้ย
โหแล้ว สะอาดมากสะอาดมาก
เดี๋ยวจะพาไปดูหนูชินชิล่าแต่ว่าในระหว่างเนี้ยใครที่เป็นลูกค้าของเราบ้างเนี่ยนะเดี๋ยวจะแวะถามให้หมดเลย
อ่า อืม อืม กลัวทำไมล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาผมสองคนมาจากรายการเพื่อนรักสัตว์เอ๋ยนะฮะวันนี้มาบุกที่ฟาร์ม
เออ
มาดามแรบบิทค่ะ
เฮ้ยเราเคยเจอกันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ้ยน่ารักอ่ะนี่คือ
เปิดเล่นกับน้องได้เลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยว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 โอ้โหนะฮะส่วนที่ราคามันประมาณยังไงฮะ
ถ้าเป็นพันธุ์ใหญ่ของทางร้านจะเริ่มต้นที่ แปดพัน ขึ้นไปค่ะ ขึ้นอยู่ที่โครงสร้างค่ะ
เออ
โอ้ยนี่นี่ไงที่เราเคยเจอเขาเนี่ย
น่ารักมากอันนี้
นี่น้องประมาณห้าเดือนค่ะ
น้องยังเด็กอยู่เลยอ่ะห้าเดือน
ใช่ค่ะ ยังโตได้อีกค่ะ
แล้วก็มีอาหารกระต่ายแล้วก็ทุกอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ
มาเลือกซื้อได้
อาหารกระต่ายก็ต้องพยายามเลือกให้ดีนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อ่า
ก็ขอแนะนำตัวนี้
อ่า
โอเคไปขอบคุณมากนะครับ
ไปขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมนะถ้ามานี่มาร้านนี้เลย มาดามแรบบิทนะจ๊ะ ลี่ เฮ้ยรายการเราดังเว้ย
แล้วแล้วฝั่งตรงข้าม Rabbit World นะฮะแต่ว่าล็อกนี้เจ้าของร้านเป็น Asia Big Dog นะก็จะมีคลิปของพวกเรา
เฮ้ย เออเออ
นี่
เออ
ดูดีอะหอยหอยเวลาจงจูงหมาใหญ่เนี่ยแบบ
ผมรู้สึกว่าผมตัวเล็กกว่าหมา
ของเขาดีจริงนะ
บ่อบัวบ่อบัว
อุ้ยตายแล้ว
ไอ้หมาน่ารักเลย
น่ารักที่สุดเลยอะดูสิ
เอ้ ย
อีกร้านหนึ่งที่เราคุ้นเคยนะครับนี่คือบันนี่วิลล่า
ร้านร้านพี่มีมีกระต่ายอะไรบ้างอะพี่
เออหลักๆจะเป็น Holland Lop นะครับ Netherlands Dwarf แล้วก็พวกพันธุ์ใหญ่อย่าง Burmese Giant French Lop ครับผม
โอ
ครับผม้
นี่คือ
นี่อะไรอ่ะนี่อะไร
อันนี้ Netherlands Dwarf ครับ อันนี้จะเป็นกระต่ายที่ตัวเล็กที่สุดในโลก
โอ้ยเหรอ
นี่โตเต็มที่แล้ว
ใช่ครับจะประมาณหนึ่งกิโลครับ
โอ้โหมันก็
อายุอายุเท่าไหร่
ตัวนี้หกเดือนครับ
ไม่พี่อ่ะอายุเท่าไหร่
ผมสี่สิบครับ
สี่สิบโอ้ยกำแล้ว
เล่นกล้ามนะเล่นกล้ามนะหอย
ตบเลยตบตบอีกแล้ว
ขอบคุณมากนะครับผมแวะมานะ
โอ้โห
เอ สี่ ใช่ไหมล็อก
ใช่ครับขอบคุณครับ
เอสี่นะฮะ
มาแล้วใช่แล้ว
และตอนนี้เราอยู่ที่ล็อกชินบอลเฮาส์นี่คือที่ปักธงเอาไว้
เออ
กว่าจะมาถึงเชื่อไหมเดินรู้จักคนไปทั่วเลย นะ
จริงๆแล้วเออเนื้อเทปเราไม่พอไอ้ไหนนะหนูชินชิระมันเหมือนกระต่ายวัลลี่มัน
ชินชิล่าครับราคานะครับผมคนปกติ เจ็ดพันห้าร้อย นะฮะมี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทด้วยผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์
สูงสุดสิบเดือนเป็นไง
ขอไปกินหนู
ชินชิล่าน่ารักมากไป
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าป่ะ
อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับผมอ่าร้านชินบอลใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
ชินบอลเฮาส์นะครับผมเปิดเมื่อปี
ครับครับ
สองพันสิบแปด เขาขึ้นมาแล้ว estimate ถูกป่ะ
ครับ ถูกครับ
เออชื่ออะไรครับ
ชื่อไบร์ทครับ
คุณไบร์ทกับ
ครับอันนี้คือเดือนครับ
เดือนค่ะ
คุณไบร์ทกับคุณเดือนเป็นพี่น้องกัน
ครับ เป็นแฟนกันครับ
เฮ้ยว้าวโอ้โห ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ได้ข่าวว่าคนที่ทำให้เกิดร้านนี้ขึ้นมาไม่ใช่คนนี้
ใช่ครับ
เอาเหรอเป็นใคร
คนเขาถาม
เป็นเป็นแฟนครับ
คุณเดือนชอบ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะไม่ใช่คือตอนแรกหาสัตว์ที่ไม่มีเสียงแล้วก็กลิ่นน้อยไป search เจอเจ้านี่
อ่า
ก็เลยซื้อมาเลี้ยงก่อนทีนี้เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยกลายเป็นแบบ
อืม
นำเข้ามาขายด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เลี้ยง ไม่เลี้ยงตะขาบอันนั้นก็ไม่มีกลิ่น
ไม่ไหวครับตะขาบ
เลี้ยงในปากเหรอไอ้บ้าอย่างกับหนังผี <laughs> ใครจะไปเลี้ยงตะขาบอันนี้ผู้หญิงเขาต้องเลี้ยงอย่างนี้
คุณยายคุณยาย คุณยายวรนาถ
อ่ะอย่างนั้นเดือนบอก
ปล่อยทายาท
เดือนบอกสิว่าไอ้ชินชิล่าเนี่ย มันมีเสน่ห์ยังไงที่ผู้หญิงอย่างคุณชอบ
ไปเจอคือหน้าตาแล้วก็กลิ่น
อืม
นี่คือสำคัญมาก
ครับ
แล้วเขาแบบ
ไม่มีกลิ่นเลย
กลิ่นคือน้อยมากค่ะ
อ่า
สมมุติเราเลิกงานมาเราเลี้ยงเงี้ยเรากลับมาห้องอ่ะกลิ่นหญ้าที่เราให้เขาอ่ะ กลิ่นแรงกว่าตัวเขาอีกก็คือจะบอกว่าเขาน้อยมากๆเลยเปรียบเทียบกับกลิ่นหญ้าที่เราให้เขา
อืม แล้วกลิ่นของเขา
โอ้ยหอมเลยครับพี่
หอมเลยเหรอ
โอ
ครับ
โอ้รีบ้รีบรีบทวงแล้ว
หอมเย้ายวน
ยนี่
เออหอมเย้ายวนซะด้วย
หอม ใช้คำว่าเย้ายวนด้วยครับคุณผู้ชมครับหนึ่งคือเลี้ยงยากง่ายหรือยาก
โอ้ย
คือเขาเลี้ยงง่ายก็แค่ให้อาหารตื่นมาให้อาหารน้ำก็ไม่ต้องอาบแค่อาบทรายเล็บก็ไม่ต้องตัด
อืม อืม
ค่ะ
เฮ้ยดีว่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องเลี้ยงเป็นคู่หรือเลี้ยง เดี่ยวๆในกรงของมันหรือยังไง
คือ เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ถ้าเกิดเลี้ยงคู่ก็จะดีกว่าเขาก็จะได้มีเพื่อนช่วยกันกินช่วย
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ไม่เหมือนแบบพวกกระต่ายเลยนะ
กันเล่นเนี้ยค่ะ
เขาเป็น
กระต่ายเขาพยายามให้เลี้ยงอยู่ตัวเดียวแต่นี่ถ้าเป็นคู่ก็ดี
อืม
เหมือนผู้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 เมียไหมหรือว่าเป็นผู้ผู้ก็ได้
ใช่ใช่ครับ เป็นผู้เมียครับอันนี้เขาเป็นสัตว์สังคมครับถ้าสมมติเขาได้อยู่ด้วยกันนะครับเขาจะกินเยอะขึ้นเขาจะ
อืม
มีกิจกรรม อะไรทำมากขึ้นครับ
กิจกรรมอะไรยังไงบ้างนะบายกิจกรรมเขาทำอะไรกันบ้างเหมือนกระต่ายไหมเหมือนกระต่ายไหม
มันมันจะแบบ มันจะแบบจุ๊บจับอะครับอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ใช่จุ๊บจับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่านี่ดีน่ารักมาก
คือคือไอ้พวกนี้มันคืออะไรหนูกระต่ายกระรอกหรืออะไร
เออเป็นอะไรอ่ะเดือน
มันเดี๋ยวผมตอบก็ได้อันเนี้ยครับมันคือสัตว์ตระกูลฟันแทะครับ
อะไรคุณคุณบอกว่า
อืม
เป็นตระกูลที่เขาเรียกว่า rodent ก็คือมันจะอยู่ในตระกูลเดียวกับพวกกระต่ายพวกหนูพวกอะไรครับก็คือสัตว์สายพันธุ์ของเขาครับมันจะเรียกว่า Chinchilla เลยมันจะไม่ใช่หนูหรือผสมกระต่ายหรือผสมกระรอก
มันคือชินชิล่ามันมาจากที่ไหนเนี่ยชินชิล่าเริ่มต้น
ใช่ครับ อันนี้ชิชิล่าครับเริ่มต้นมันมาจากเทือกเขาเอลดีฟครับซึ่งอยู่ทางโซนอเมริกาใต้ใช่ครับ
ที่ร้านเนี่ยมีอะไรขายบ้าง
ตอนนี้ที่ร้านก็มีชิชิล่าครับมีกระต่ายครับมีแกตบี้
มีชินชิล่า
อ่ะสามอย่างเนี้ยคุณคุณลองเอามาให้ดูแต่ละ
หนูแกสบี้
ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดือนเดือนลองอุ้มมา
อันได้ไหมอ่ะ เดือน
อ่า
ให้ดู
เดือนจะ
เดือนอยากโชว์อะไรมาเลยเดือน
ครับ
เออเดือน
ออก
ครับ
นี่คือชินชิล่าเอ้ยหอยหายไปไหนอ่ะ
ใช่ครับ
คุณคุณลี่ฮะ
<laughs> อยู่นี่ครับ
อ๋ออ๋อ
อาหาร
อ๋ออาหารบัง
อาหารบัง
อาหารบัง
อาหารบังแสดงว่าเป็นของ
อะไรไม่ใช่ของอินเดียนี่ของเบลเยียมบ้าบออาหารบัง
<laughs> เอาโอ
อาหารบังอะไรหรอ
อะไรเราโอ้โหเล่นเอาไปเข้าไป
ตะลึงตึงโป๊ะ
นี่นี่ ตะลึงตึงโต๊ะ
ตึงตึงโป๊ะ
<laughs> โอเคครับ
นี่นี่เป็นไงฮะคุณคุณคุณเดือนอ่ะเชิญ
อันเนี้ยครับมันมันคือความเท่ของเขาคือหนึ่งครับขนเขายาวครับ
เออ
อืม
แล้วสองคือเขา เขาเป็นสีพิเศษครับเป็นสีที่ breed ออกมาได้ยากยากยากระดับหนึ่งครับก็คืออัตราการเกิดเขาน้อย
อ๋อ ใช่ใช่
อืม
อันเนี้ยครับเขาเรียกว่าสี Blue Diamond ครับ
Blue Diamond
ใช่จริงๆสีพิเศษในชินชิล่าจะมี Blue Diamond Black Pearl Brown Pearl Violet Pearl Gold Bar พวกเนี้ยครับ
หน้านี้เนี่ยมันอ้อนพ่ออ้อนแม่
อุ้ยตายแล้ว
มันน่ารักมันแบบที่เรียกได้ว่าคือ คือกระต่ายเนี่ยมันก็จะมีไอ้ยุบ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 แต่ไอ้หน้าเนี้ยเวลามันยุบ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 นะมันน่ารักกว่าเดิมเยอะมากเลย
อืม อืม นิ่มเนาะ นิ่มมาลี่
นิ่มนิ่มอันนี้อันนี้เนื้อผมครับ
อ๋อแข็งคุณน้องเหรอ
<laughs> อันนี้น่าจะไขมันครับ
ไอ้คนเฮ้ยแต่มันน่ารักมากมันมันเหมือนมันมันเชื่องมากเลยนะพูดจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
เอาเป็นว่า
ถ้าอุ้มเป็น
แล้วมันมีกี่แบบครับอันเนี้ยชินชิล่าเนี่ย
อันเนี้ยครับชินชิล่าเออจริงๆที่ร้านนะครับตอนนี้จะมีขนชินชิล่าขนปกติแล้วก็จะมีลูกเอ่อชินชิล่าที่เป็นขนแฝงอะครับก็
อ่า
อืม
คือเป็นขนขนปกติแหละครับแต่เขามีฝ่ายเลือดของแองโกลาแฝงเข้าไปใน ดี เอ็น เอ ของเขา
อ่า
ซึ่งไอตัวเนี้ยครับจะสามารถเอาไปผสมพันธุ์เพื่อให้ได้ลูกขนยาวได้ ต่อไปก็คือจะเป็นแองโกลาเลยครับ
อ๋อ
ก็คือจะเป็นขนยาวแบบนี้ฟูๆฟ่องๆแล้วทีเนี้ยในโลกเราก็ยังจะมีพวกขนหยิกอีกครับ
ขนหยิกด้วย
แบบ
ใช่ครับ
แบบนี้ป่ะ
แบบ
ใช่ครับ
นี้ป่ะ
แบบ
เป็นแบบเหมือนแกะ <laughs> แบบนั้นอะคล้ายๆอยู่ครับพี่
แต่ชินชิล่าสะดุ้งเลยว่ะถอดหมวกปุ๊บชินชิล่าสะดุ้งเลยเวลาชินชิล่าเนี่ยมันมีราคาของมันราคามันไล่ตั้งแต่กี่บาทจนถึงกี่บาท
<laughs> ผม ผมสะดุ้งเลย ครับ อ่าราคาครับถ้าเป็นขนสั้นนะครับปกติเลยนะครับก็คือจะเริ่มแต่สี standard จะมีตั้งแต่เจ็ดพันห้าร้อยครับ
อืม
แต่ถ้าแองโกลาเลยอะครับสี standard เริ่มต้นเลยอะครับก็คือจะอยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ครับ
ครับจนไปถึงตัวนี้เลย แสนกว่าบาท
อุ้ยมันจะกินนะที่อาหารน่าทางจะอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ตะกี้เขาพูดผิดหรือเปล่าตัวนี้แสนกว่าบาทนะ
ใช่ครับ ใช่ครับแสนแสนกว่ากว่าแสนกว่าบาท
ตัวนี้คือ เอาใส่ตู้กับเหมือนเดิมดีกว่าว่า
ใช่
อ่าเราเราเราไล่ดูทีละอันดีกว่าทีละตัวทีละตัวไล่ตั้งแต่ standard มาก่อนเลยครับ
ครับ ได้เลยครับ ครับ เดี๋ยว standard ให้น้องเดือนเอาออกมาให้ดู
เฮ้ย standard ก็โอเค
คือสีโอ้สวย
ใช่ครับ
สวยเลย
อย่างเงี้ยครับถ้าตัวผู้เจ็ดพันห้าร้อยบาทตัวเมียแปดพันห้าร้อยบาท
อืม
ครับทำไมตัวเมย์ถึงแพงกว่าไปทำ
มันออกลูกได้ไง
อ๋ออ๋อ
ใช่ใช่ครับไม่งั้นตัวเมียจะหมดร้านเลยพี่
จริงว่ะ
<laughs> จริงครับ
จริงว่ะ
จริงครับ
เออต้องแพงกว่าหน่อย
ไอ้นี่ออกลูกทีกี่ตัว
หนึ่งถึงห้าตัวครับแต่ถ้าสมมุติให้ดีๆเลยอะครับก็คือหนึ่งถึงสองตัวพอแล้วเพราะถ้าสามตัวครับเราจะต้องช่วยเขาป้อนนมแล้ว เพราะว่าเขาเขาจะดูเริ่มดูแลเองไม่ไหวแล้วลูกอาจจะมีอาจจะมีความสูญเสียเกิดขึ้นด้วย
อืม แล้วเขากินกินอาหารแบบไหนอะ
ก็คือกินหญ้าครับแล้วก็กินอาหารเนี่ยครับทั้งที่ร้านจะให้เป็นตัว
ตัวนี้เลย
เวอร์เฟเรลาก้าครับเป็นรุ่น complete ของชิชิล่าเลยครับเพราะว่า
อันนี้คือของชอบของชินชิล่า
โอ้โห คือให้ปุ๊บก็หมดอะครับ
หมายถึงคุณกินเอง
เอาใช่ครับผมไม่ใช่
เขาเวลาเขาผสมพันธุ์กันเขาผสมพันธุ์กันเองโดยธรรมชาติหรือว่าเราต้องต้องมีอะไรทำอะไรเขาไหม
เขาผสมพันธุ์กันเองโดยธรรมชาติครับแล้วตอนเขาผสมนี่เราเราไม่สามารถรับรู้ได้ด้วยว่าเขาผสมตอนไหน
อืม ครับ
ดูตัวผู้ตัวเมียยังไงสมมติว่า
เออ
นี่เลยครับ
ผมผม
อันนี้นะครับตัวเมียนะครับอ่ะขออนุญาตนะครับ
เอาเลย
ยกหางเลยครับจับที่โคนหางนะครับ
อันนี้เขาไม่ได้เจ็บ
ไม่ไม่เจ็บครับแต่ต้องจับที่โคนหางอันนี้อาจจะต้องอาจจะต้องใช้ใช้ความชำนาญหน่อยครับ
แต่เดี๋ยวคุณหันออกนิดนึงให้ให้กล้อง
อืมถ้าจับไม่เป็นแบบนี้ไม่ได้
เพราะถ้าจับใช่ครับบ้านเขาเขาเขาสะบัดหางมันจะมีโอกาสหางหักได้
โอ้
อันนี้ครับอวัยวะเพศเขาจะชิดกัน จะติดกันเลยครับ
ตรงนี้นะ
ใช่จะติดกันระหว่างรูก้นกับ จิมิ
รูก้นอยู่ตรงนี้
ใช
อ่า
แล้วก็นี่จิมมี่เขาอยู่ตรง
่
อ่
ใช่ครับ
นี้อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะคือมันต้องรู้
า
กรณีศึกษาเลยครับใช่
ถ้าจะเลี้ยง ถ้าจะเลี้ยงต้องรู้ว่าเนี่ยตัวผู้ตัวเมียเพราะว่าคุณเวลาคุณจะดูอ่ะคุณต้องคุณต้องดูให้ออกเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคุณจับตัวผู้สองตัวไปอยู่ด้วยกันเนี่ย
ใช่ครับ
อ่ามัน
ครับ
มันจะ
มัน
จะกัดกัน
Brokeback Mountain กันนะมันจะกัดกัน
ก็จะกัดกันมีมีโบ๊กแบ็กเหมือนกันครับพอมันโบ๊กแบ็กปุ๊บมันก็กัดกันเลยครับ
เฮ้ยจริงอ่ะ ขนมันต้องดูแลไหมขนมันอ่ะ
ดูแลครับก็คือ
ต้องทาครีมไหม
อ๋ออุ้ย
อ่าถ้าทาครีมอ่ะ
<laughs> โอเค
โอ้มันจะเข้ามุกมันจะเข้ามุกกูก็ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่เล่น
โอเคครับ
ชอบชอบใจชอบใจ
ทาครีมไหมเล่า
เวลาเล่นเล่นอย่างนี้ไอ้ไอ้แค่นี้
โอเคโอเค
นี่นะนะมุก
ได้อย่างนี้ตลอด
โอเคครับ
เยอะได้หัดไว้โล
ตลกตัวโยน
โอเคครับ
หัดไว้นะ
โอเคครับโอเคครับทาครีม
นี่ ผิวหนังอ่ะใช่นะทาครีมไหมเล่า
ทาครีมโอ
อ๋อทาค้รีม
เออ เออทาครีมโอ้โมโมโห
โอ้ทาครีมครับทาครีม
โมโหอ่ะตัวต่อไปไหมตัวต่อไปมี
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าสีพิงค์ไว้ครับ
ทิ้งไว้ทิ้งไว้นี่ก็เป็น
ตามชื่อเลยครับก็คือสี
พิงไว้นะ
สีขาวชมพู
พิงไว้นะถ้าไม่พิงเดี๋ยวเซ
อ๋อ
นี่นี่อะไรนะ
นี่สี sapphire ครับแต่เป็น
ซับ
sapphire Angora ครับตัวนี้พ่อพันธุ์ก็เกือบแสนเหมือนกันครับเกือบแสนเหมือนกันครับ